สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องรถยานะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราอยู่ในด่านอีแลงเกลกันนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูพวกด่านแบบว่าด่านกว้างๆกันดีกว่านะครับแต่รีวิวมันก็สนุกนะครับทุกคนแล้วก็ด่านนี้ผมว่าสนุกมากๆอีเวนต์นี้แต่ว่าเสียดายไอเทมมันใช้ยากนิดนึงนะครับก็ยังไงก็ลืมโปรทาง Richman Shop กันด้วยนะคนก็จะเป็นโปรนี้อยู่ด้วยครับตอนนี้คือตามนี้เลยนะครับเติมผ่านไลน์จะเป็น @richmanshop นะครับอย่าลืมแอดด้วยนะครับเดี๋ยวหาร้านไม่เจอหรือว่าเติมผ่านเว็บไซต์ของทาง richmanshop.com ก็ได้นะครับวันนี้เติมถูกผ่านไลน์มากนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีบริการผ่อนสูงสุดถึง 10 เดือนเลยนะครับทุกคนก็ยังไงฝากร้านของทาง richmanshop.com กัน ฝากร้านทาง richmanshop.com ด้วยทุกคนก็คือมีผ่อนสูงสุดถึง 10%เอ้ยผ่อนสูงสุด 0% ถึง 10 เดือนนะครับทุกคนโอ้โหผมพูดเรอหมดละแล้วคือคนแม่งเต็มเลยโอ้โหเดี๋ยว โอเคได้ตุรูตีมาถือว่าดีเอ้ยเวกเตอร์ มาไหม เอาหายเอากระโดดไปหมดเลย เวนกรรม โอ้โหแล้วคนเยอะมากทุกคน คนแบบ คนเยอะมาก ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนดีมีแต่คนเต็มหมดเลย โอ้โห เฮ้ย โอเคล่วงหนึ่งนะครับมันก็ไม่ล่วงซะละเมื่อกี้ ดีนะลูกมันหมดซะก่อนนะ ไม่งั้นผมล่วงแน่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะหายาก่อนนะครับ มีแต่ที่วาร์ปโอเค ปั๊มยาก่อน ปั๊มก่อนเลยนะทุกคนโหโนเนียมากคนลงเยอะมากนะครับเหลือ13คนแล้วเหรอ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูด้วยนะว่ามีกี่คนตอนลงมา เยอะแบบเยอะมาก ถามจริง วาร์ปไปเลยนะครับหลังกล่องเอ้าไม่มีนี่หว่า เอามันยิงจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย DPS ว่ะทุกคน2นัด โอเคมา <laughs> เอามาเสี่ยงดวงก็แล้วกัน เห็นว่ามันโดน nerf นะครับไม่รู้ nerf ทิปหรือเปล่า อยู่ข้างล่างเลยนะครับ นี่ไง โหมันไม่น่าจะลงมาแน่เลยเดี๋ยวผมระเบิดให้มันออกมาจากกล่องก่อนครับ ลงปะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ปั๊มเลยปั๊มไปเลยนะครับ ลูกซองเห็นว่ามัน nerf นะแต่ผมว่าอุ้ย ทุกคน โอเคครับทุกคนไปเล่นกันต่อเลยดีกว่า ผมไม่อยากเล่นเกมแล้วทุกคนผมอยากเล่นเธอ <laughs> What the fuck โอเคทุกคนไป กันดีกว่า ผมไม่มีอารมณ์เล่นเกมเลย เจอท่าน็อกนี้ไป มันโคตรจะเซ็กซี่ คนด่าผมแน่เลยพี่โบคิดอะไรเนี่ยโอเคไปกันดีกว่าทุกคนเราเล่นเกมดีกว่า ไปกันดีกว่าหาคนกันต่อนี่ครับ ทิ้งอะไรที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับเกมนะครับทิ้งให้หมดเหลือ7ตัวนะไปไหนกันหมดอะ ไปไหนกันเอ่ยพี่ชาย เฮ้ยทุกคนข้างหน้า โอ้โห กี่ตัวนะ1 2โอ้โหระเบิดดีกว่าทุกคน ระเบิดปิดชีพ สัก3วินะครับให้มันเขาเรียกว่าให้มันกระเด้งขึ้นนิดนึง เรียบร้อยตู้ <laughs> ขอคิวเลยครับขอบคุณครับผม ไปกันต่อนะครับทุกคน เหลือ2คนแล้วนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราดักดีกว่าไหมทุกคน ดักตรงจินนี่เนี่ย เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เรียบร้อยนะครับ ก็ผมไม่แนะนำดักคนตรงจินนี่ได้ก็ดักคนตรงจินนี่ดีกว่านะโอเค ตัวสุดท้ายนะผมเจอละใช้ที่วาร์ปดีกว่าไปกันเลย let's go โอเคเรียบร้อยครับ bye bye เรียบร้อยนี่ครับผมมาขอพรจินนี่ดีกว่า จริงๆน่าจะขอพรแบบว่าให้ชนะเกมได้เลยเพราะว่าพลังจินนี่มันค่อนข้างที่จะแบบ โกงมากๆอยู่แล้วนะครับทุกคนพลังจินนี่เราเนี่ย ขอได้ยิ่งกว่าเทพเจ้ามังกรอีกมั้งเนี่ย เพราะว่ามันขออะไรก็ได้นะครับ3อย่างคิดดูสิทุกคน ขอให้ผมเป็นจินนี่ได้ไหม <laughs> เก็บกระทามาเลยนะครับผมทุกคนผมต้องการแค่กระทา อย่างอื่นไม่ค่อยเอานะครับเอาแค่กระทาอย่างเดียว เพราะมันช่วยเราเยอะมากนะครับ โอเคไม่น่าจะมีแล้วนะทุกคน ระเบิดทิ้งไปเลยนะผมไม่ใช้ละใช้แต่ระเบิดเต้นกับนี้นะครับอ้าว ไปดีกว่าทุกคนไป มาแล้วครับทุกคน แล้วเหมือนจะมีอะไรข้างล่างวะนะพรมเหรอวะหรือว่าอะไรวะอ๋อมอไซค์นะครับ หนักเลยนะ <laughs> เหมือนมันเป็นใจมันไม่รอดนะทุกคนในตัวเนี้ยรอนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ลาก่อย <laughs> เฮ้ยสงสารนะทุกคน มาเดี๋ยวเราขี่พรมกันดีกว่าทุกคนพรมวิเศษ ไอ้พรมแบบพรีเมียมเลยนะผมพรมหรูหรา ไม่รู้มันต่างจากพรมปกติไงแค่น่าจะสวยเฉยๆนะตอนแรกผมคิดว่าอุ๊ย โอ้โหเยอะมาก ไปแล้วครับทุกคนก็อันนี้มันจะมีเทคนิคนึงนะเวลาเรากระโดดจากพรมนะมันก็จะเก็บร่มให้อัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิดนั่งกับเพื่อนก็แนะนำให้เพื่อนลงก่อนนะ ล่วงหนึ่ง คุมปืนไม่ค่อยนิ่งเลย ไปเดี๋ยวทุกคนไปชาร์จกันดีกว่า เหมือนมันยิงกับใครด้วยนะครับมาแล้วครับไปนะทุกคนขี่พรมละ จินนี่อาราดิน มาแล้วครับ เดี๋ยวนะ กดลงแบบนี้ดีกว่านะมันชุบกันเสร็จอย่างวะเนี่ย โอ้โหเลือดลดอีกแล้ว แป๊บนึงปั๊มยาก่อน ทุกคน ผมไม่อยากเล่นแล้ววะ ผมรู้สึกว่าผมปั๊มยาปุ๊บแล้วมัน ผิดแผนแล้วเนี่ย ไปดีกว่า เอ้ยอย่าแป๊บนึงเอ้ยเจ้าผมพิเศษช่วยฉันด้วยไปแล้วลาก่อน ไปแล้วครับ ไปแล้วทุกคนมันไม่อยู่แล้ว <laughs> โอ้โห มาละจุกจุกจุกด้วยเป็นไงบอกเลยยิงยากมาก ลงเลยนะครับผม มันมีตรงนี้ตัวหนึ่งไม่รู้บอทหรือคน ข้างล่างสโมกกันนะเจอละโอ้โห โอเคเรียบร้อย เหมือนพี่แกมองอะไรสักอย่างนะทุกคน ข้างหลังเราก็เงียบไปเลย เอาไงดีทุกคน มาดีกว่าทุกคน ขี่พรมกันนะครับ อันนี้บอทนะไปกันดีกว่า Let's go อ๋อมันมีคนอยู่ในนั้นนี่เองบนสระว่ายน้ำนะโอ้โหแล้วเล่นยากด้วย แต่ไม่เป็นไรมันมีวิธียิงอยู่นะไปตึกจิ๊กซอว์นะครับทุกคน กดลงเลยนะครับผมให้พรมมันเก็บร่มเข้ากระเป๋าเรานะครับ มาแล้วครับ เจอแล้วทุกคนไม่ต้องรีบยิงนะครับนอนยิงจะนิ่งกว่านะครับ มา โอเคเรียบร้อย คนไทยด้วยนะ โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเอาไงดีเนี่ย ตอนลงมันลงยากนะครับยิ่งเป็นพรมแล้วเนี่ยมันจะแบบร่อนกับไอ้นั้นนะ เดี๋ยวก็คิดวิธีแล้วกันนะครับเล่นก่อนแล้วกันน่าจะได้อยู่ผมว่านะ เอาโดนด้วยนะครับ เข้าไปซะละ น่าจะตัวล่างแน่เลย น่าจะคนละตี้กันนะครับ เอาไงดีทุกคน ถ้าผมลงแบบว่าร่อนเนี่ยผมน่าจะแตกนะไม่น่าจะรอด ถ้าเราลงข้างล่างตรงนี้ มีสโมกด้วยสโมกใครเนี่ย หรือเราจะป่วนเขาดี ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะทำยังไงนะครับ ได้ปะ ไม่ได้ทุกคนยากจัด เอาตรง เหมือนจะง่ายนะแต่ว่าผมว่ายากอยู่ แต่ก็ได้อยู่นะตรงๆมา ต้องหาโซนก่อนให้เขายิงแล้วตอน reload ลูกนะ ตอนนี้ป่วนเขาอยู่นะครับ เอออย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติด <laughs> จะติดอย่างนี้สิใจคอไม่ดีเลย มาทุกคนผมว่าเดี๋ยวต้องเล่นละ เนี่ยทุกคน ไปนี้แล้วก็ไปยาวอุ้ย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 โหเกือบร่วง ผมว่าต้องเล่นแล้วทุกคนมาเล่นเลยดีกว่าผมขี้เกียจไปเล่นกับมันละมา โอเคเรียบร้อยนะผม กว่าจะเคลียร์ได้โห มาแล้วครับทุกคนหาคนกันต่อนะครับผม โอ้เหลือเยอะมาก42คนนะครับ โซนหน้าเรามีคนนะครับไปลงตรงนี้ดีกว่า นี่รอเขาแบบว่าชัวร์ๆนะรอเขาโผล่มานะ อุ้ยเจ็บอุ้ยอุ้ยผมไม่ได้มีตัวเดียวนี่ว่า โอ้โหเกือบแล้วคนเราเกือบโดนล่อซื้อแล้ว กี่ตัวเนี่ย เฮ้ย3ตัวเลยเหรอ อ้าวโดนเฉย What โอ้โหตัวขวาเจ็บมาก ต้องระวังไว้นะครับ โหเจ็บผมเล็งไม่โดนหัวถ้า first shot หัวได้มันจะจบนะครับ นี่เกือบ first shot อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย ปืนอะไรวะเนี่ย snipe เหรอ โอ้โหไม่รู้ปืนอะไรนะครับเกือบละ โอ้โห3ทิศอ่ะ เรียบร้อยโอ้โหหมอปลา คุ้นๆยังไงตี้นี้ไอ้ตี้ข้างบนเขาตอนแรกป่ะ ต้องเล่นเลยนะครับทุกคน โอเคใช้ warp นะครับ โอ้โห warp warp ยากจัด ไปครับทุกคนต้องเล่น warp โอ้โห warp โอ้โห <laughs> วาร์ปหน่อยครับพี่ชาย โอเคขอบคุณที่ยังวาร์ปให้ผม ข้างบนนะครับต้องรีบเล่นละ กดไว้ฮะ โอเคเหล็กตัวนึง รอเขาหยุดยิงนะครับอย่ารีบออกครับ โอเค GG ครับผม โอ้โหตึงมากเนี่ย skill มันอยากจะตีมือ skill มากเมื่อกี้แบบ จะบ้าตาย เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้ทุกคน ได้อยู่นะครับ ไปแล้วครับทุกคนเฮ้ยผมไปจอดรถนะแล้วผมเจอคนด้วยไงแล้วนอนแบบว่า แต่ผมชอบพรมตรงที่มันหาคนง่ายนะครับเพราะว่า PUBG Mobile ระยะไกลมันจะบั๊กนะครับมันลบยากหมดเลยนะ <laughs> เจอแล้วทุกคนนี่ไง โอเคเรียบร้อยนะครับ ลาก่อยครับพี่ชาย ไปกันดีกว่าทุกคน โหแล้วข้างหลังยิงผม ทำไงเนี่ยทุกคน ผมว่าเราต้องสู้นะครับผมถ้าเราไม่สู้เนี่ยมันจะแบบ ไม่ได้นะครับทุกคน มา เอาสักหน่อยละ เดี๋ยวเราดักข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวเล่นตรงหินหน้าดีกว่า ถ้าสู้ไม่ไหวก็ขี่พรมหนีนะครับ ใช้เป็นเลดดอทนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ มาใช้ประตูวาร์ปกันทุกคน โอ้โหประตูวาร์ป เอาไปทิ้งที่ทุกคนโอ้โหประตูวาร์ป ซ้ำก่อนเลยไม่เล่นละ เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บประตูวาร์ปอีกทีนึงประตูวาร์ป โอ้โหประตูวาร์ป เกือบตายเพราะประตูวาร์ป ถ้ามันจะวาร์ปแค่นั้นนะอย่า วาร์ปเลยครับ มันมีคนบวชข้างหน้านะทุกคน มาแล้วครับผมขอแจมหน่อยผมคือขนมปังแจม เจอแล้วคนกำลังวิ่งอยู่นะครับ โอเคนะครับทุกคนแต่เล่นไม่ได้นะครับตี้เขาเต็มเลย <laughs> ถ้าไปผมไม่น่าจะรอดนะครับไปดีกว่า ผมอ้อมหลังเขาเลยเนี่ยผมโอ้โหแล้วเต็มเลย บอกเลยว่าอย่างนี้หวานเจี๊ยบ ยิ่งกว่าน้ำมะพร้าวปั่น เจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโดน ไอ้ตีข้างหน้าทุกคนวาร์ปปุ๊บ นี่ได้ผมเป็นไงล่ะของผมต่างหาก 3-1นะทุกคน วาร์ปต่อปุ๊บปั๊บ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ชิปไก่แล้ว ไม่น่าเล่นกับมันเลย เราไม่น่าเล่นกับระบบเลยทุกคน ไอ้ที่ผมคิดคือปั๊มยาเสร็จแล้วก็รีบ warp ไปนะครับ แต่ข้างหน้ามัน warp มาแล้วผมว่าเล่นได้ทุกคน เอ้ยโอ้โหมัน warp มา โอ้โหลูกหมดไม่โอ้โห ชิบหายเลยเวรกรรมทุกคนไม่เป็นไรทุกคนก็ถือว่าดีแล้ว โอเคทุกคนก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากผมที่ดูจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ร้านแบบด้วยคนก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนแต่วันนี้เซฟบายคนบ๊ายบายนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย